เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวย เราก็มาให้เหมือนเดิมอาจจะมาสายแน่เด้อครับช่วงนี้เนาะ ขอบคุณที่ยังรับชมกันอยู่นะครับยังไม่หายกันไปไหนเนาะขอบคุณหลายๆครับผมแล้วก็มาลงให้เช่นเดิมเช่นเคย กับแนวทางฮานอยนะครับผม ผู้ใดล่อหุ้น กะ ลงในคลิปฮานอยเลยเนาะ จะมีหวยลาวด้วยนะครับผมนะวันนี้จะมีลาว สองทุ่มครึ่ง ไปลุ้นกันยาวๆกับลาวกันเลยนะครับ เราก็มาเหมือนเดิมครับผมมาเหมือนเดิมเหมือนเคย สาแน่ สามากๆแล้วก็ขอบคุณนะครับมา ล่าหุ้นครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นยี่กีกะ เอาง่ายๆครับต้องเล่นแล้วครับยี่กีเนาะ เอาล่าหุ้นอย่างเดียวกันแล้วกันเนาะ ยี่กีนี้ ให้เล่นถ้าแล้วผู้ใดเล่นนะเล่นตั้งแต่ตาแรกๆไว้ ให้เล่น2ตัวเดียว ถ้าว่าเขาให้ตามล่าง2ตัวเดียวล่างถ้าไม่เข้าก็ตาม ทบกันไปถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอในวันนั้นนะแนวทางของยี่กีเด้อ2ให้เล่น2ตัวเดียวล่างอย่างเดียว ถ้าใครเล่นยี่กีมา มันจะมาเร็วอยู่ครับ มา ล่าหุ้นครับวันนี้ล่าหุ้นประจำงวดวันที่7วันที่8กรกฎาคมวันพฤหัสครับล่าหุ้นจัดไป5กับ7ลูด2ตัว5กับ7ชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่าง5กับ7จัดไปครับหมักบอ ล่าหุ้น2กับ7ครับผม แนวทางเลือก สำหรับล่าหุ้นเข้าบ้างลุดบ้างเปลี่ยนภายใน4ครั้งเนาะ ภายใน4ครั้งถ้าบ่เข้ากะ ตามถ้าบ่เข้าเลยภายในมือนั้น4ครั้งหยุดพอแล้วค่อยเก็บทุนไปเล่นพรุ่งนี้ครับ มา สำหรับ ฮานอยบวกลาวกันสักหน่อยครับ ฮานอยบวกลาวไปเลยนะครับผมถ้าเขาฮานอยแล้ว ไม่ต้องไปต่อลาว เอาไว้ก่อนนะ แนวทางเราครับ อย่าเล่นกันลูก มา ลาวบวกฮานอยประจำงวดวันที่วันพฤหัสครับจัดไป ลูดวิ่งสายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่3ครับ ลูด3วิ่ง3ลูด3วิ่ง3ฟันธงไปที่3 3จับคู่ครับ ตัวแดงครับตัวเน้น ตัวเน้น30 37 30 37ครับตัวเน้นจะมี2ตัวเด้อตัวแดง ทางช่องเฮามีแค่2ตัวถ้าตัวเน้น ตัวแดง3จับคู่ครับ32 35 32 35ทวนครับ30 37 32 35ลูด3วิ่ง3ฟันธงไปที่3ผู้ใดสายเจาะสายลูดก็จัดไปครับก็ เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผมนะ แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่ง ยุสตามไปก่อน อย่าเพิ่งมาลูกอยู่นั้นก่อนนะอย่าเพิ่ง หนูเดินดูกับแมวก่อน มีหลานครับผมนะเด็กหน่อยนี่อาจจะเข้ากล่องบ่ได้เด้อครับผมนะ หยุดอย่าเพิ่งมาหนูเล่นกับแมวก่อนลูกเล่นกับแมวก่อนนะมา ตัวเด่นครับอีกตัวหนึ่ง ตัวเด่นมี2ตัว3กับ0 0จับคู่ครับ02 05 07ครับ มา ทวนอีกครั้งครับ02 05 07ครับโอเคสำหรับสายเจาะกับ โอเคกับ ตัวเด่นเนาะมา อยากว่าหลายอย่าห่างไปต่อกันเลยครับผมกับ ตัวกันครับตัวกัน72 75 52ครับ ตัวกันครับทวน72 75 52ครับ รอลุ้นกันครับผมนะ10สายเจาะ10ตัวสายเจาะ แล้วก็ สายรูดก็จัดไปครับผู้ใดสายเจาะสายรูดเนาะ อากาศมันบ่ค่อยดีปานใดเด้นี่ปวดหัว ผู้ใดอยู่ ในกรุงเทพเนาะก็ต้อง มีมลมีโรงงานระเบิดนะครับ อากาศมันบ่ค่อยดีปานใดเนาะ อย่าลืม ใส่แมสทุกครั้งเนอะออกจากบ้านเนาะบ่ปวดหัวเหลือเกินมา จับ3ตัวครับ จับ3ตัวกันหน่อยครับ3ตัว830 430 630อีก1ตัวครับ837ทวนอีก1ครั้งนะครับผมนะกับแนวทาง3ตัว ยั่งกับบ่ยั่งบ่มาให้จักเทื่ออยู่มันกะเซ็งๆคือกันเด้อครับ3ตัวเฮานี่ มา830 430 630 837โอเคครับผมกับ แนวทางเลือกของหวยฮานอยบวกลาวไปเลยนะครับบวกลาวผู้ใดเข้าลาวฮานอยแล้วก็หยุดพอเอาไว้ก่อน ใครที่ยังไม่เข้าก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ กับแนวทางนะครับผมนะ ขอบคุณสำหรับที่ยังดู อยู่ด้วยกันอยู่ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมที่ไม่จากกันไปไหนเนาะเขาบ้างรุดบ้างแล้วครับผมเนาะ เขาบ้างรุดบ้างได้บ้างเสียบ้างช่วงนี้มันจะต้องเอาคืนนะครับเพราะว่าในเว็บมันโดนหวยรัฐบาลเยอะท่านผู้ชมห่างๆก่อนก็ได้เด้อครับอย่าฝ่าเล่นฮานอยก็ได้ให้ เว็บ มันจะเก็บเงินคืนช่วงนี้ครับช่วงนี้ละครับยาวไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละมันจะต้องออกหวยแบบแปลกๆมันจะเอาเงินกลับคืนไปก่อน คิดว่าอย่างนั้นมันต้องใช่แน่นอนครับผมนะฝากให้กำลังใจนะครับรับชมกันไป กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆครับ